สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวว่าเราเป็นใครมาจากไหน ผมชื่อวัดนะครับ เป็นเจ้าของโครงการโคกหนองนาโมเดลของ บ้านนาบ่อหมู่ 6ครับอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ ก็คือเราได้รับโครงการนี้จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเพื่อนๆ คือเราก็ได้ความรู้แล้วเราก็ได้อบรมอย่าง ตั้งใจ หวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่มาให้ความรู้ มาสร้างแหล่งอาหารมา สร้าง ป่าครับพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นให้กับโลกของเราครับ ความตั้งใจของเราไม่ได้อยู่แค่ครอบครัวของเรานะครับเราอันดับแรกเราก็สร้าง แหล่งอาหารสร้างป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ พื้นที่ของเราครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจทำโครงการโคกหนองนาโมเดลครับ เป็นโครงการแบบฟรีๆเราลงทะเบียนแบบฟรีๆนะครับเริ่มต้นที่1ไร่ ใครมีที่ดินน้อยก็เริ่มที่1ไร่ มีเยอะหน่อยก็3ไร่ถ้ามีเยอะขึ้นมาอีกก็เป็น5ไร่ แล้วก็10ไร่ถ้าใหญ่ที่สุดนะครับโครงการโคกหนองนาโมเดลใหญ่ที่สุดอยู่ที่ อำเภอเจริญศิลป์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปแหล่งที่ใหญ่นะ15ไร่นะครับ ขุดฟรีนะครับเพื่อนๆครับ ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นโครงการของภาครัฐได้รับงบประมาณจากกระทรวงการคลังโดยตรงนะครับ โดยการดูแลของกรมการพัฒนาชุมชน อยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาทำโคกหนองนากันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางรอดครับไม่ใช่ทางเลือก ถ้าเราเข้าใจศึกษา ลงเข้าไปลึกๆนะครับ เราอย่าไปวิ่งหาเงินครับเพื่อนๆเราอย่าไปวิ่งหาเงิน เรายิ่งวิ่งตามหาเงินเงินก็ยิ่งห่างไกลจากตัวเรา เรามาสร้างแหล่งอาหารให้กับ ครอบครัวของเราครับ มันจะมีความมั่นคงที่สุดครับเราสร้างปัจจัย4ครับปัจจัย4มีอาหาร ยารักษาโรคอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม มีแค่4อย่างครับปัจจัยหลักของการใช้ชีวิตครับมีแค่4อย่าง และมันก็รวมอยู่ในโคกหนองนานั้นแล้วครับ แล้วรายได้มันจะก่อเกิดขึ้นมาเอง ก่อเกิดเพราะอะไรครับ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์นะครับเรามีกำลังทรัพย์ เราก็มีเงินสะสมเก็บออมเราไม่ต้องไปกู้ไปยืมนะครับเราทำไปเรื่อยๆครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับ เราต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่น ผมมีเวลาที่จะออกมาพูดเนี่ย ไม่เยอะครับเพราะว่า เอาง่ายๆคืออยากให้มาทำกันนะครับ ศึกษาดูในยูทูบเบอร์ YouTube เนี่ยครับ ที่คนดังๆครับ เขารู้หมดแหละครับว่าทำไมถึงต้องทำเกษตรพอเพียง1ไร่พอเพียง มันเหมาะสมที่สุดแล้วครับ ใครมีน้อยก็ทำน้อยครับ มีเยอะก็อย่าไปทำเยอะครับ แบ่งปันคนอื่นทำบ้างครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับครอบครัว ไม่ใช่ว่าเรามีพื้นที่15ไร่แล้วเอาคนเดียวเลย แบ่งปันพี่น้องญาติพี่น้องบ้างครับ เพราะว่า1ครอบครัว1ไร่ก็พอเพียงพอประมาณ เราไปศึกษาให้ดีครับ โครงการของภาครัฐครับ ได้รับการพัฒนาจากกรมการ พัฒนาชุมชนครับ โครงการแบบฟรีๆแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐดูแล ฟรีทุกอย่างครับ ทั้งขุดทั้งความรู้ ทั้งมาดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ครับ ต้องใช้รถปิกอัพ2คันนะครับ ไปรับ ถ้าเป็นรถ4ประตูเนี่ยต้องวิ่ง2รอบนะ โครงการนี้หาที่ไหนได้ครับ เราเตรียมดินก่อนเลยนะครับ เตรียมดิน เตรียมปุ๋ยอินทรีย์ เราอย่าไปใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ มันจะทำให้ดินเสื่อมครับ ในโครงการระยะ5ปีคือเราเซ็นสัญญาไว้แล้วว่าเราต้องเปิดพื้นที่ให้ ทุกคนมาดู ใครอยากดูมาดูได้ทั่วประเทศ เราเปิดพื้นที่แล้วคือ5ปีนี้มา ศึกษาดูงานได้เลย ใครสนใจที่จะมาดูงานในโคกหนองนาในหมู่บ้านเรา มาได้เลยครับ มาศึกษาร่วมกัน เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนเก่งนะครับ เราไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วอยู่แล้ว คือเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนร่วมกันครับ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ไม้ป่ามี5ระดับครับ มีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินกินหัว สามารถปลูกในพื้นที่1ตารางเมตรพร้อมกันได้เลย เอา เป็นว่าผมจะลงเนื้อหาสาระเพิ่มเติมเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ต้องขออภัยที่ ขอลงในการพูดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผู้จัดต้องไปให้อาหาร น้องลูกออสครับ อาหารกบครับ เพราะว่า ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันครับ คนที่เข้ามาติดตาม เพราะว่าผู้ติดตามถึง 1,000 คนจะค่อยไลฟ์สดได้ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะครับ จะนำเนื้อหาสาระความรู้มา ฝากเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นคนไทยด้วยกัน เราต้องรักกันครับ ดูแลกันซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ